โอเค ตายสักที ยินดีด้วยทั้งสองปลอดภัยแล้ว ก็ได้เวลาที่ จะไปแช่น้ำอมฤตนะครับผม เพื่อที่จะเพิ่ม EXP What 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 the hell เฮ้ย เฮ้ย นี่มันเชี่ยเลยครับ อ้าว เฮ้ย กูจะ What What เชี่ยเลยวะเนี่ย เอามุ่งหน้าต่อไป จะมามุ่งอะไรครับ มันจบแล้วครับ กูมาแช่น้ำอมฤตครับ มึงจะมุ่งหน้าต่อไปทำไม ไม่หายเลย มุ่งหน้าต่อไป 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 โอ้พี่ครับนี่เกิดอะไรขึ้นครับ โอ้ยตายเลยครับ กูแช่น้ำอยู่ครับ จะมุ่งหน้าไปไหนครับ กูเล่นจบแล้วครับ เคลียร์บอสตายแล้วครับ โอ้ my god โอ้ my god โอเค เนี่ยก็ ถือว่า <laughs> อะไรอะผมลืมเอาลูกซองมาก็โทษที ที่พาผ่านช้าก็โอเค ไม่เป็นไรครับ กูผู้ชายนะครับ กูไม่ใช่ผู้หญิงนะครับ โอเค ก็วันนี้มีเวลามากครับ ก็ทีแรกว่ากะจะอัดทั้งด่านนะ แต่ทีนี้พอเห็นว่า เกิด อุบัติเหตุเกิดขึ้นนะ ช่วงท้ายก็เลยจะขอตัดแค่ช่วงท้ายแล้วกัน ผมว่าเป็นอะไรที่ฮามากเลย โอเค นะ เดี๋ยวตัดไว้ท่านผู้ชมได้ดูกัน โอเคครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ไปละ สวัสดีครับ